อ่าสวัสดีครับนะครับพบกับผมนะฮะ K Art Family นะฮะ อ่านะครับสวัสดีทั้งหมด หกพันห้าร้อยสิบสอง คน หกพันห้าร้อยสิบสอง คนนั่นแหละนะครับโอเคนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับแนะนำแอปพลิเคชันนะครับ อ่าที่เกี่ยวกับศิลปะนะฮะ อ่าอันนี้มีเพื่อนถามมาเนาะนะครับเออนะครับว่าใช้แอปอะไรเอ่ยนะครับที่สามารถ สามารถที่จะโหลดภาพสวยๆนะครับหรือ อ่าวิธีการฝึกวาดรูปอะไรประมาณนี้ครับ หรือวิธีการวาดรูป เรามาฝึกได้ นะครับก็คือวันนี้ผมจะมานำเสนอแอปที่ว่าเรียกว่าแอปที่ชื่อว่า Pinterest นะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์เข้าไป พิมพ์คำว่า พี ไอ เอ็น นะฮะ อ่าบางคนอาจจะรู้จักแล้วนะครับแอปตัวนี้บางคนอาจจะไม่รู้จักเนาะคนรู้จักแล้วก็อ่า ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จักก็เดี๋ยวผมจะแนะนำให้เพื่อนได้รู้จักกันเนาะว่าแอปนี้มัน ใช้งานยังไงและมันดียังไงเนาะโอเคนะครับผมจะกดเข้าไปนะครับ Pinterest นะครับ อ่านะครับ Pinterest ก็คือแอปตัวนี้ นะครับแอปตัวนี้นะฮะนี่นะครับเดี๋ยวผมจะโหลดมานะครับจริงๆผมเคยโหลดมาไว้ที่ Android แล้วครับตอนนี้ผม ก็ ลองโหลดมาไว้ที่ อ่า iOS ดูนะครับก็คือ iPad นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะโหลดมานะครับลองโหลดมาดูนะครับ รอสักครู่นะครับอ่านะครับในการโหลด ในการโหลดอาจจะนานนิดนึงนะฮะ โหลดได้ไหมเอ่ย โหลดได้ครับเร็วด้วยนะฮะแป๊บหนึ่งได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดดูกันนะฮะ เดี๋ยวก่อนสิผมว่าไม่ใช่แล้วเดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะครับต้องออกไปหน้าจอว่าแอปหน้าตาเป็นไงนะครับแอปแอปหน้าตาเป็นแบบนี้ครับเป็นตัว P วงกลมสีแดงๆนะครับเดี๋ยวผมอนุญาตก่อนนะครับ นะครับเป็นวงกลมสีแดงๆนะครับอ่าข้างในก็จะเป็นตัว P เนาะอันนี้คือ ลักษณะของแอป Pinterest นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไป อ่านะครับคุณกำลังใช้ Pinterest บน iOS สิบสี่ ขึ้นไปใช่นะครับก็ถัดไปนะครับกดถัดไปนะฮะ กดถัดไปมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ นะครับ บอกแอปไม่ให้ติดตามเอาอนุญาตนะครับโอเคนะครับ โอเคนะครับวิธีการสมัครใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะจะเข้าไปที่ตรงนี้ก่อนแล้วผมจะกด กด นะครับ ตั้งค่าคัดลอกลิงก์ โปรไฟล์ตั้งค่า ออกออกจากระบบนะครับ เดี๋ยวผมจะออกจากระบบแล้วผมจะเข้าบัญชีใหม่ให้ดูนะครับ อ่า ออกจากระบบมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ เมื่อกี้คือผมเข้าเข้าระบบไว้นะ เข้าระบบไว้ คือถ้าออกจากระบบหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราเข้ามา เดี๋ยวผมจะออกไปใหม่นะครับ ออกไปใหม่ นะครับ อ่า นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวจะลองเข้าไปใหม่ อ่า ถ้าเราเข้ามาใหม่ใหม่ คือโหลดมาใหม่ๆ แล้วเรายังไม่ได้เข้าลงทะเบียนอะไรนะครับ มันก็จะขึ้นมาที่หน้านี้นะครับ หน้านี้ นั่นจะขึ้นมาที่หน้าแบบนี้นะฮะ โอเค ทีนี้สมมุติว่าถ้าเราอยากจะลงทะเบียนนะฮะ ก็กดไปที่ลงทะเบียน แล้วสำหรับคนที่ไม่เคยลงทะเบียนนะ กดไปลงทะเบียนนะครับ อ่า โอ้ย ผมกดผิดนะครับ ทีนี้พอลงทะเบียนปุ๊บ เขาจะให้ระบุอีเมลนะฮะ ระบุอีเมลนะครับ กดระบุอีเมลนะครับ นะครับ ทุกคนก็ทำตามขั้นตอนของมัน มันก็จะพาไปลงทะเบียนแล้วก็สมัครใช้งานเนาะนะครับ โอเค นะครับ แต่ส่วนผมเนี่ยคือมีการลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ อ่า ผมจะเข้าสู่ระบบ ของผมจะเข้าสู่ระบบด้วย Facebook คือผมทำระบบไว้ที่ Facebook เนาะ ผมจะเข้าไปที่ Facebook นะครับ มันจะเข้าได้อยู่สามระบบคือ Facebook Google Google ก็คือ Gmail นั่นแหละครับ แล้วก็ Apple นะครับ ผมจะเข้าที่ Facebook นะ เพราะผมเคยเข้าระบบไว้ที่ Facebook เนาะ เอาผมดำเนินการต่อนะครับ โอเค นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ Facebook เปิดใน Facebook หรือไม่ ผมก็จะบอกว่าเปิดนะฮะ แต่อันนี้คือผมลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ โอเคนะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ อ่า แล้วเขาจะบอกให้ผมดำเนินการต่อไปนะครับ ผมก็จะดำเนินการต่อไปด้วย Facebook ของผมนะครับ รอสักครู่นะฮะ รอสักครู่นะครับ มันจะหมุนหมุนหมุน โอเคนะครับ มาแล้วนะครับ พอมาแล้วมันก็จะขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือ คือ อ่า เขาเรียกอะไรล่ะ เป็น เป็นพินของผมนะครับ ขอเรียกใช้คำเรียกว่าพินแล้วกันนะครับ เป็นลักษณะของพิน ที่ผมจะเข้าไปที่ ก่อนอื่นผมจะเข้าไปที่โปรไฟล์ก่อนนะครับ โปรไฟล์ของผม อ่า นะครับ นี่ครับ กดเป็นที่ตัวรูปคนนะครับ มันจะมี มันจะมีพิน พินที่ผมสนใจทั้งหมดนะครับ ในหนึ่งสัปดาห์มันจะเก็บไว้ว่าผมมีเรื่องราวอะไรมั่งนะครับ อ่า นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ นี่ครับ สิ่งที่เราผมกดเข้าไปดู มันก็จะเก็บไว้ให้ผมนะครับ อ่า โอเค มีพวก figure อ่า K Art Family ซึ่งเป็นของผมเองนะครับ การแต่งหน้าอะไรพวกนี้ pin ทั้งหมด pin ทั้งหมด ผมจะเข้าไปดู pin ทั้งหมดของผมที่เคยทำ อ่า เก็บสะสมไว้ ก็มีพวกนี้ที่เคยเข้าไปดู อ่า โอเคนะครับ ทีนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ มันมีอะไรบ้าง ก็เข้าไปที่ตัว ตัวบ้านนะครับ กดเข้าไปที่ตัวบ้าน อ่า นะครับ ทีนี้ ทีนี้ถ้าเราเนี่ยครับ มันจะขึ้นมาเป็นรูปที่แบบเป็นลักษณะที่แบบว่าเป็น งานศิลปะ หรือเป็นรูป portrait รูปคนรูปอะไรอื่นๆมันจะมีรูปที่เก็บสะสมไว้สำหรับ ในโปรไฟล์ของ pin ของแต่ละคนเนาะนะครับที่เก็บไว้สำหรับเอาให้เราเอามาใช้งาน นะครับอ่า อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรื่องลิขสิทธิ์จะมีหรือเปล่าเนาะนะครับทีนี้ก็สมมุติว่าสมมุติว่า อ่าผมจะ ค้นหาอ่านะครับเรื่องของการวาดรูปนะฮะ นะครับอ่า ผมจะ เอ่อ ตัวถ้าเป็นถ้ากดถ้ากดนะผมเมื่อกี้ ย้อนก่อนถ้าเป็นรูปบ้านแล้วผมกดมาที่ค้นหา ผมกดค้นหามันจะมีมันจะมีคำค้นหาเยอะแยะเลยนะครับ นะครับการสอน concept art อะไรเนี่ยสาวมปลายนะครับ ศิลปะอะคริลิกวิจิตรศิลป์นะครับอ่านะครับทีนี้ ที่ถ้าเราถ้าเราถ้าเราอยากเข้าไปนี่ก็สมุดสเก็ตศิลปะอะไรเงี้ยเราก็เข้าไปเลย นะครับนี่ครับมันก็จะเป็นงานสเก็ตครับงานสเก็ตเกี่ยวกับการวาดรูป เนาะนะครับโอเคนะครับถ้าสมมุติว่า อ่ากลับไปที่เดิมเราอยากค้นหาด้วยคำค้นนะครับ เช่นผมอยากอยากได้คำว่าการสเก็ตภาพ การร่างภาพคนอ่ะการร่างภาพ การร่าง อ่ะสัดส่วนคนเอาคำว่าสัดส่วนคนดีกว่าสัดส่วน สัดส่วนคน สัดส่วนหน้าคนอ่ะสัดส่วนหน้าคนนะครับแบบนี้นะ เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นเรื่องราวของสัดส่วนหน้าคนมาให้ผมฝึกวาด นะครับหรือเอาไปฝึกวาดตามนะครับหรือเราอยากดูศึกษานะครับก็ก็ดูได้จากในนี้นะครับอ่ะผมจะยกตัวอย่างเคสตัวอย่างเอาง่ายๆนะครับ ผมอ่าผมสนใจอันนี้ครับอันนี้อันนี้อันนี้อ่าอันนี้อันนี้แน่นะครับมันก็จะขึ้น ปัดขึ้นเห็นไหมครับมันก็จะมีวิธีการ วิธีการให้วาดให้เรานะฮะแบบไหนอะไรยังไงให้เราศึกษาดูเนาะ นะครับก็อาจจะมีคลิปเป็นคลิปเป็นอะไรประมาณเนี้ยนะครับโอเค นะฮะก็ลองเข้าศึกษาดูนะครับนี่ มีเยอะทั้งการ์ตูนทั้งอะไรนะครับนะนะครับ ศึกษาการวาดรูปดวงตาอ่านี่ครับการศึกษาวาดวาดคน เขาจะมีบางทีก็จะมีคลิปวาดให้ดูเนาะบางทีก็จะเป็น จะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรล่ะเป็นเป็นภาพให้ฝึกทีละขั้นตอนเช่นอย่างนี้นะครับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นี่ครับภาพให้ฝึกทีละขั้นตอน ถ้าเราเลื่อนไปข้างล่างมันก็จะเห็นวิธีการเยอะแยะนะครับ นะครับอันนี้คือจั่วหัว เข้าไปอย่างนี้คือจั่วหัวนะครับถ้าเป็นข้างล่างก็มันจะเป็นพินอื่นๆที่ที่มันเก็บสะสม ในลักษณะคำค้นเดียวกันเนาะแบบนี้นะฮะนี่ครับถ้าเราอยากศึกษาแบบเป็นรายละเอียดเนาะเนี่ยครับเข้าไปดูวิธีการเห็นไหมครับนี่มันก็จะมีการแบ่งสัดส่วนด้วยดินสอเราก็สามารถที่จะฝึกวาดตามเขาได้นะครับหรือเอามา เอามาฝึกวาดวาดได้นะครับทีนี้วิธีโหลดรูปนะครับสมมติว่าผมอยากได้รูปนี้ผมอยากโหลดมาเก็บไว้ นะครับมันจะมีมันจะมีปุ่มสามเหลี่ยมกลมตรงนี้นะครับสามสามจุดตรงตรงนี้ครับสามจุด ผมจะกดไปปุ๊บนะครับมันจะขึ้นมาเป็น ซ่อนดาวน์โหลดรายงานนะครับสมมุติว่าเราเราจะไม่ซ่อนนะครับเราจะไม่รายงานเขาเราจะดาวน์โหลดรูปแล้วก็ผมก็กดดาวน์โหลดปุ๊บ อ่านะครับ ทีนี้ อ่าเลือกรูปภาพนะครับ เลือกไปที่รูปภาพ อ่ามันก็จะเก็บเก็บไว้ที่นี่นะครับ ผมก็จะเก็บเก็บรูปภาพนี้ไว้ที่นี่นะครับ ผมก็โหลดมาหลายอันแล้วนะครับ โอเค นะครับ ก็กดเสร็จไป มันก็จะเก็บ เก็บรูปภาพนี้มานะครับ แล้วก็ปิด นะครับ เก็บรูปภาพนี้มานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในในในอ่า ที่เก็บรูปภาพเราว่ามีไหม อ่านี่ครับเห็นไหมครับ มันก็มาโผล่ตรงนี้ เราก็สามารถจะไปฝึกวาดตามได้ โดยไม่ต้องไปเปิดในในในพินเนาะใน Pinterest นะครับโอเค นะฮะโอเคนะครับ คลิปนี้เออนะครับ ก็คือแอปเนี้ยมันมีประโยชน์สำหรับคนที่ฝึกวาดรูปเนาะนะครับ ก็อยากให้ ถ้าใครสนใจก็โหลดออกโหลดโหลดมานะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ข้างล่างเนาะ แปะลิงก์ไว้ให้นะครับอ่ามันจะมีแชร์ด้วยเนาะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะถ้าใครถ้าใครอยากจะโหลดเนาะโหลดมาไว้สำหรับศึกษาการวาดรูปนะครับ ฝึกวาดรูปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการไปโหลดรูปจากเนี่ยแล้วมาฝึกวาดรูปตามกัน ด้วยนะฮะอ่าโอเคนะครับ ก็แนะนำกันเพียงเท่านี้รายละเอียดมันมีอยู่ข้างในเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับแอปนี้นะครับมีให้เราดูเยอะแยะเลยนะครับอ่านะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปโหลดมา มาไว้ในมือถือเนาะทั้งได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ ระบบ iOS เนาะอ่าโอเค จะได้ฝึกวาดรูปกันล่ะ โอเคนะฮะมีเยอะแยะเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอตัวลากันเพียงเท่านี้นะครับ มาแนะนำ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนาะนะครับ ก็คงจะ ลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มันเป็นประโยชน์เนาะนะครับ ก็คงจะขอตัวลากันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม